สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องหลักการในการทำ Digital Transformation นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวธุรกิจการตลาดของเราเนี่ยครับเพื่อให้มันเหมาะกับสภาวะปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะในโลกที่เป็นดิจิตอลนี่แหละ คือต้องบอกว่าเรื่องหลักการในการทำ Digital Transformation เนี่ยมีหลายหลักการมากนะครับมีหลายสูตรด้วยกันขึ้นอยู่กับจะเอาสูตรไหนนะครับแต่สำหรับผมนะส่วนตัวที่ผมอ่านสูตรต่างๆมาเนี่ยมันก็มีดีมีเสียคนละแบบนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีจุดร่วมกันอยู่นะครับก็คือการทำให้ เราเปลี่ยนวิธีการคิดนะครับ เพื่อเพิ่มมุมมองบางอย่างเข้าไปว่าการมีดิจิตอลจะช่วยทำให้การตลาดและธุรกิจของเราเนี่ยแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรได้บ้างนั่นเองนะครับนั่นคือหัวใจสำคัญที่ผมไปเจอบ่อยนะครับซึ่งบางคนก็จะใช้เรื่องของหลัก experience บ้างอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนนะฮะ หนึ่งในชุดความคิดที่ Google สร้างขึ้นมานะครับซึ่งเป็นที่มาของ episode นี้นะก็คือการว่ามันก็เรียกว่า 5A นั่นเองนะครับ 5A เนี่ยนะครับ 5A ก็คือคำย่อแหละของตัว A 5 ตัวนะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นโฟกัสสำคัญนะครับหากเราวันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากตัวดิจิตอลเนี่ยให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจเนี่ยเราโฟกัสอะไรได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาคุยกันใน episode นี้นี่เองนะฮะ A แรกคืออะไร audience หมายความว่านะครับด้วยการมีดิจิตอลเนี่ยนะครับมันทำให้มีศักยภาพในการที่ธุรกิจสามารถระบุได้ว่าใครคือลูกค้านะครับที่สำคัญนะครับหรือคนที่ตัวเองต้องการจะสื่อสารเนี่ยใครใช่ไหมครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือพอวันนี้เรามีไอ้พวกช่องทางดิจิตอลเนี่ยมันก็ track data กันได้มากขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าคนไหนเป็นแบบไหนบ้างเรารู้ว่าคนไหนกำลังหาอะไรอยู่คนไหนกำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์แบบไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบุตัวตนแล้วก็การเข้าไปนะครับเรียกว่า มีปฏิสัมพันธ์นำเสนอนะครับหรือพยายามที่ถ้าพูดภาษาบ้านๆคือไปชาร์จอะไรเงี้ยนะครับกับคนที่ใช่เนี่ยก็เป็นโจทย์ใหญ่ของธุรกิจนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นคือธุรกิจต้องถามตัวเองว่าทำอย่างไรนะครับเพื่อที่เราจะสามารถนะฮะระบุตัวตนแล้วก็สามารถเข้าถึงคนที่ใช่ให้ได้นะครับอันนี้ก็คือตัวเรื่องของ audience นะครับ A แรก A ที่ 2 ก็คือ asset หมายความว่านะครับเมื่อเราเข้าถึงคนที่ใช่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องนะครับนำเสนอ เรียกว่า customer experience นะครับกลับมา CX นั่นเองก็คือเราจะต้องนำเสนอประสบการณ์ที่ใช่ให้กับ คนเหล่านี้ซึ่งแปลว่าธุรกิจเองก็ต้องมี asset นะครับในการที่จะเอาไปพูดคุยกับคนเหล่านี้นั่นเองเช่นนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ซื้อของไปแล้วให้พูดแบบนึงซื้อกับคนที่เขากำลังเข้ามาดูมาด้อมๆมองๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้พูดแบบนึงคนที่กำลังจะเรียกว่าพิจารณาอยู่ก็เอาแบบนึงเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย customer experience เนี่ยจะเป็นโจทย์ใหญ่มากก็คือว่าเราจะสื่อสารกับคนที่ใช่ในแต่ละช่วงในแต่ละสถานการณ์อย่างไรด้วย คอนเทนต์ที่ใช่อ่ะใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่เป็นคอนเซปต์แบบพื้นฐานเลยก็คือเข้าถึงคนที่ใช่และต้องคุยกับเขาด้วยคอนเทนต์ที่ใช่ และนำเสนอด้วยประสบการณ์ที่ใช่นั่นเองนะครับเราคงไม่ค่อย happy เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราซื้อของไปแล้วเราเห็นโฆษณาแบบเดิมอะไรเงี้ยเป็นต้น หรือบางทีคือเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้อยากดูไอ้นี่อ่ะเอามาให้ฉันดูทำไมใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือก็เป็นเรื่องของการนำเสนอ customer experience นะครับนี่คือ A ที่ชื่อว่า asset นะครับ A ที่ 3 คือ access หมายความว่า ทำอย่างไรนะครับที่จะใช้ช่องทางดิจิตอลเนี่ยนะครับหรือเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราสามารถนะฮะ ขยายวงกว้างในการเข้าถึง คนได้เยอะขึ้น ก็คือทำให้ไอตัวสารเนี่ยหรือโฆษณาต่างที่เรามีเนี่ยนะครับมันสามารถเข้าถึงคนได้เยอะขึ้นนั่นเองนะซึ่งจริงๆก็คือเรื่องของการใช้ media ของดิจิตอลให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะดิจิตอลในทุกวันนี้เองก็สามารถที่จะเรียกว่าเพิ่ม reach ให้กับธุรกิจได้ ข้อนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าในมุมหนึ่งเนี่ย Google เองเขาก็พยายามโปรโมทนะ คือผมเองก็อยู่ในแวดวงนี้มาแล้วก็ได้ยิน Google พูดบ่อยๆก็คือเรื่องของว่านักการตลาดมักจะมีภาพจำว่าสื่อที่มีประสิทธิภาพสูงคือสื่อ traditional อย่างเช่นพวกทีวีอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะว่าในแง่ของสื่อดิจิตอลเนี่ยนะครับมันสามารถทำให้เราเข้าถึงคนได้เยอะมากขึ้นนะครับได้กว้างขวางมากขึ้นนั่นเอง รวมถึงได้เข้าถึงคนบางกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าไม่ใช้สื่อ traditional อย่างเช่นทีวีหรือวิทยุเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็คือการใช้ดิจิตอลเนี่ยเพื่อขยายนะครับตัว reach ให้เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ อันที่ 4 คือ attribution หมายความว่าเมื่อเรามีศักยภาพในการเก็บข้อมูลต่างๆใช่ไหมเราก็ต้องรู้จักวิธีการเอามาประมวลผลใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้มันเป็นที่มาของเรื่องของ Data แล้วแหละ ก็คือว่าในทุกจุดที่ธุรกิจเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ เราต้องหาวิธีในการที่จะเก็บข้อมูลมา แล้วก็เอามาใช้ในการวัดผลใช่ไหมเพื่อรู้ว่าช่องทางไหนเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับ อะไร work ไม่ work อย่างไรนั่นเอง นั่นก็คือกลไกที่สำคัญนะครับเรื่องของ attribution นะครับในตัวการทำการตลาดนะครับในยุคดิจิตอลนะฮะ นะครับแล้วก็ข้อ5นะครับ automation นะครับก็คือเมื่อคุณมีสเกลของการทำการตลาดที่เยอะขึ้น การทำธุรกิจที่เยอะมากขึ้น เช่นช่องทางที่เยอะขึ้น การสื่อสารที่เยอะขึ้น การแบ่ง segment ที่ละเอียดมากขึ้น แล้วก็ต้องหาวิธีการทำให้มันง่ายขึ้นใช่ไหมก็คือการทำ automate เนี่ยนะก็คือทำให้เราเกิด เรียกว่าแทนที่ต้องทำมานั่ง manual ทุกอย่าง ก็ให้คอมพิวเตอร์ทำงานให้ ให้ AI ทำงานให้ เพื่อย่นระยะเวลานะครับ นั่นก็คือ 5A นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันแล้วครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยนะครับaudience ใช่ไหมฮะนะครับ asset นะฮะ เรื่องของattribution เรื่องของ access แล้วก็เรื่องของ automation นะครับ 5A ก็ต้องบอกงี้ในแง่ของ Google เนี่ยเขาพยายามบอกว่าให้พยายามท่อง 5A เนี่ยขึ้นใจ แล้วบอกว่าวันนี้การตลาดของคุณควรจะมีประสิทธิภาพใน 5A เนี่ยที่ดีมากนะครับ ในการเรื่องของการระบุตัวตนลูกค้า เรื่องของการทำ Access Content นะครับ เรื่องของ การเข้าถึงลูกค้านะครับ เรื่องของการติดแท็กต่างๆไป เรื่องของการทำ automate ต่างๆไป นั่นก็คือเป็น concept ทีนี้ผมต้องเล่าก่อนนิดนึงนะฮะ หลายคนบอกว่าฟังนี้แล้วแบบว่ามันดูดีนะครับ คือคุณต้องเข้าใจนิดนึงนะ Google ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในมุมหนึ่งก็มี agenda ของเขาด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนตามพวกนี้ดีๆเนี่ยจะสังเกตว่า ไอ้ 5A ที่ว่าเนี่ยมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ผมเชื่อว่ามีประโยชน์เยอะมากทีเดียวนะครับ แต่ในมุมหนึ่งเองเนี่ยมันก็มีความกึ่งๆลิงก์กลับไปที่ตัวธุรกิจของ Google นะ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการทำพวก personalization นะฮะเรื่องของการใช้ตัว ad tracking ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในตัวของ Google Platform นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Google Platform เองก็จะเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์นะครับจากการทำไอ้ตัว 5A นี้โดยปริยายเหมือนกันนะครับ ทีนี้มีคนถามบอกว่า แล้วการทำ 5A นี่มันครอบคลุมไหมผมบอกว่ามันครอบคลุมมากพอสมควรนะครับเพราะมันคือการครอบคลุมหลักพื้นฐานของธุรกิจเลย ก็คือการเข้าถึงลูกค้าใช่ไหมฮะการให้บริการต่างๆไปนะครับแล้วก็การวัดผลซึ่งเป็นงานหลักของการทำการตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือ มันอาจจะไม่ซับซ้อนมาก แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณทำ 5A นี้ให้ดีนะครับมันจะทำให้ธุรกิจของคุณนะครับได้คำตอบได้ที่ดีเยอะมากทีเดียว เพราะฉะนั้นคือ ลองตั้งตัวเองนะครับจากหลัก 5 นี้นะครับแล้วก็ไปดูว่ามันสามารถจะทำอะไรกับธุรกิจของคุณได้มากน้อยแค่ไหนณวันนี้ธุรกิจของคุณอยู่ใน stage ไหนนะครับเป็นเก่งแล้วหรือไม่เก่ง หรือตอนนี้ยัง เรียกว่ายังคลำๆอยู่ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ Google เอาทฤษฎี 5A เนี่ยมาใช้กันอีกหลายครั้งมากนะครับ เช่นเรื่องของการบอกว่าเป็น Marketing Maturity ก็คือแบบว่ามีความพร้อมด้านการทำการตลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือในการอ้างอิงเพื่อใช้ในการ present เรื่องอื่นๆของเขาด้วยเหมือนกัน ก็คุ้นๆเอาไว้แล้วกันนะครับ เผื่อวันหนึ่งคุณต้องได้ยินนะครับ จะได้รู้ว่าไอ้ 5A ที่ว่านั่นคืออะไรนั่นเองนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรามาคุยกันใน episode นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าอยากรู้เรื่องอะไรอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ